เอาละครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาพาทำ quest ส่งจดหมายให้คุโจคามาจิ คุณเคยพบปัญหานี้ไหม ปัญหาที่แก้ไม่หาย <laughs> ถ้าคุณพบ ผมก็เคยงง จนผมเดินอยู่10 ที แล้วผมก็อ่าน ผมนึกว่าจะเป็นผู้หญิงที่เราเคยเจอตอนแรก แต่สุดท้ายคุโจคามาจิ มันคือไอ้แว่นนี่ ที่มันยิงก่อนถึงทางเข้า เอาละครับ เราต้องคุยกับมันก่อน ดูว่าจะทำยังไงกับมัน ฉันต้องกลับไปเตรียมใบรับรองการขายแถวนี้ก่อน ท่านไปรอที่ภัตตาคารแล้วกัน พูดสรุปเลย โอเค อ้าว น่าจะไม่มีอะไรละ เดาอย่างเดียว ถ้าให้ไปรอที่ภัตตาคารใช่ไหม ก็ว่าแล้วต้องมีแค่ร้านเดียว teleport ครับ <coughs> ไม่เน้นเดิน เลือดจะไม่ได้เพิ่มเลย ถ้าใครเพิ่งไปดู quest ถ่ายรูปเมื่อกี้อะ <laughs> เราจะทำต่อกันเลย คุยนะครับ กับเจ้าของร้าน อัตโนมัติแล้วกัน เผื่อใครอยากอ่าน เร่งดีกว่า ช่างมัน จบไป ไม่น่ามีอะไรสำคัญนะฮะ กลัวข้ามรายละเอียดมัน ก็ยังคงคุยกันต่อ โอเค เขาให้ใบรับรองเรามานะ เราน่าจะผ่านเข้าไปได้แล้ว อ๋อ ทำไมเราต้องมานี่ด้วย อ๋อ ไม่รู้แล้วครับ ไป เขาแนะนำก็ไปอย่างเดียว แล้วผมขอฮิวก่อนนะ โลนหมดละ ยังไง คุณหนูที่ชอบแอบมองเรา <coughs> โอเค นี่ค่อนข้างง่ายอยู่นะ ถ้าเราไม่โดนไล่สัก10-20 ทีนี่เราก็จะไม่รู้เลยว่าไอ้แว่นนั่นเป็นคนที่เราต้องมา เรากดไปรัว ลาจากก่อนนะจ๊ะ นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม มีพันธะอะไรใช่ไหม โอเค ก็น่าจะไม่ได้เจอกันแล้วมั้ง สำหรับตอนนี้นะ เพราะ quest เนื้อเรื่องที่เหลือน่าจะไม่น่ามีปริศนาอะไรนะ หรือถ้ามีเนี่ย ผมก็กลัวผมทำผ่านไปก่อน งั้นก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดเข้ามาดู กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ